สวัสดีค่ะ มาจะพาลูกชายมาเก็บเห็ดนำจ้ะมื้อนี้ อันนี้เราก็จะเอาไปกินนะคะ ชายกับยายไปก่อนแล้วจ้ะ อามันดูจะเก็บ เอ้ย ไม่ใช่อามันดูนะ ปรากฏเพิ่นอยากได้เงิน เลิกเรียนแล้วก็มาจ้ะ วันนี้อามันดุดไม่มาด้วย อามันดุดเรียนพิเศษ ก็เลยบ่ได้เอามานำจ้ะ เดี๋ยวเก็บนี่ก็สิไปฮับเพิ่น เจออีกแล้วจ้ะ นี่ ช่วงนี้กำลังออกค่ะ เจอแล้วจ้ะ ดอกสวยๆ ปีนี้เห็ดดอกใหญ่เนาะ กองไว้ก่อน ตัดขาจ้ะ โอ้ย เริ่มเสียไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เราตัดขาออกจากป่า ป๊าด เบิ่งดอกนี่ดู พี่น้องเบิ่ง ปู๊ด ไม้จิ้มตา โอ้ย เห็ดดำเรากำลังมาค่ะ อันนี้ได้บ่ เสียได้นี่ ข้างล่างได้ ข้างเทิงบ่ได้ ตัดขากันจ้ะ ตัดขาก่อน ดอกเห็ดใหญ่มาก แปลงกระสันเนาะ เจออีกแล้ว กลุ่มเล็กๆ จ้ะ ปีนี้ว่าสิบ่รับออเดอร์ เอาไปเอามาก็รับคือเก่าค่ะ เพราะพ่อใหญ่บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ช่วงนี้ ตีก็เฮ็ดงานก็บ่ได้รับตลอดดอกจ้ะ ช่วงไหนเหนื่อยหลายก็บ่รับเนาะ ได้บ่เมื่อยก็ค่อยรับจั่งซี้นะจ๊ะ เมื่อกี้ตี้แนมมาตี้เห็นเห็ดผึ้งขาลายค่ะ งามๆ พันย่างมามันบ่พ้อค่ะ พ้อเห็ดเหลืองแทน ได้บ่หรือเสียเนี่ย จกขึ้นมาก่อน ค่อยมาเลือกอีกรอบหนึ่งนะ ในหมดเนี่ย ในหมดเนี่ย ชุบ หาเห็ดต้องค่อยๆ หา ค่อยๆ ไปเด้อจ้ะ แต่มันนั่นบ่ได้เด้ เพราะว่าช่วงนี้ใหม่ๆ มันคือจั่งเห็ดแล้วจ้ะ โอ้ นี่ค่ะ มาเจอสวยๆ เลยนี่ เฮ้ย ชุบ แข็งโป๊กเลยค่ะ เนี่ย อย่างสวย โอ้ย ตัดขาก่อน ปาด งามแท้พี่น้อง แข็งโป๊กเลยจ้ะ โอ้ย บ่มีแมลงเลย นี่อยู่ในนี่ ไป กลับบ้านด้วยกันจ้า เจออีกแล้วจ้ะ ว่าลูกไปไสน้อ ยันติไปแย่งเห็ด พาลูกหนี หนีไปแล้ว จักไปโซนใดของเราจ้ะ